สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ะ วันนี้ฉันจะพากินตำส้มพี่น้องมาเด้อมาเด้อ นานๆกินตำส้มวันนี้ อืม วันนี้จอดอยากออกกล่องออกอืม มาพี่น้อง ตำส้ม แซ่บๆนานแล้วเดนี่ฉันไม่ได้กินตำส้มน่ะไม่ค่อยหิวตำส้มเดี๋ยวนี้ อืม ผักแพรวพี่น้องงามงาม เอาเส้นคลุกก่อน มาเด้อ เส้นคลุกกับน้ำตำส้มโซยมันลงไปพี่น้องเออ อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วเดี๋ยวนี้ตอนเช้าหนาวหนาว นั่งไม่ถูกถาดจักกะที มาเด้อทุกคนเด้อตำส้มอร่อยอร่อยจอดบอกค่ะ แซ่บๆครับผมค่ะ อืม นานๆกินก็อร่อยอร่อยเด้อพี่น้องตำส้มน่ะ ตำส้มตำซั่วอย่ามัวแอวมาเด้อ อืม ตักน้ำตำส้มมาใส่ สาวพอ กระใส่อืมอร่อยพี่น้อง
อะไรพอ
อืม แล้วก็ไปโรงเรียนสามชั่วโมงก็ไปรับกลับมา วันนี้ทัดไปฉีดวัคซีนเขาเลยให้กลับครึ่งวัน มามามาแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บครับชอบ อุ้ยอย่างเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ดเนี่ยจะได้ส่วงเนาะ ขนมจีน ขาด เผ็ดแห้ง ลืมเอาน้ำนมจีนไปคลุก คลุกนี่มากก่อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เผ็ดแท้ๆ อากาศหนาว ผักกะที่ตาย เนาะสลายสงสารเนาะ คุยน้ำพี่น้องเอ้ย อยากมีหมูกินเด้แบบเนี้ย ผักแพรว พอมีแล้วไม่เคยหิว งามงามพี่น้องเอ้ย ไม่เคยหิวเลย วางไว้เฉยๆจะที่ทำไม่กินที่เนี่ย เราไม่มีคือคิดอยาก อืม อืม แซ่บเวอร์ คลุกกับเผ็ดหลาย ตอนนี้บ้านอีกนาที่สองทุ่มละ ก็นี่บ่ายสองกว่า อืม เผ็ดคันเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเผ็ด อืม ดลิกตัดยา อีกไม่นานก็ เลิกได้ตัดยาแล้ว หนาว ยาก็ไม่ยาก โอ้ย เผ็ดแรงพี่น้อง ลูกกับไข่ไปโรงเรียนน่ะ ไวรัสก็หลายเดี๋ยวนี้โอ้ย เราจะรอดพ้นกันไหมเนี่ย คนที่เป็นไวรัสน่ะเขาก็ออกมาใช้ชีวิตปกติ แต่ เขาไม่ได้หายขาดไง เพราะเขาไม่มียาวัคซีนรักษาเนาะ เดินคุยกันพี่น้องเอ้ยบางทีฉันก็คิดเด้ เครียดอืม เพื่อเขาไอเขาอะไรออกมาเองได้รับตรงนี้นะเนาะเพื่อเองไม่ได้กลับบ้านเนี่ยได้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่อย่างนี้นะ แต่ไปไหนให้เขาใส่ผ้าปิดจมูกแต่ไปโรงเรียนน่ะเขาเขาไม่มีใครใส่ไง ไปโรงเรียนเขาไม่ใส่ผ้าปิดจมูกใส่อะไรเลยเด้
เป็นมือซ้ายนะ
อืม เท่านี้ อันนี้เป็นลูกนี่เนาะว่าใครเป็นมาแล้วอะ วันนั้นแฟนไปเจอคน ไปพับ เขาเป็นแล้วเขานี่เขาก็ว่าเขาหายเขาหายแล้วแต่ว่าเขาเล่าให้ฟังมันอยู่ในปอด หายใจไม่ค่อยสะดวกพี่น้อง เผื่อมันหนาวมันกลับมาเนาะ มันมีวัคซีนรักษา
มีทุกสิ่ง
อืม มีวัคซีนรักษา แต่เราก็ต้องเราอยู่เราต้องสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเอง อย่างเมืองไทยบ้านเองมัน มันร้อน โอกาสแบบมันน้อยน่ะ อยู่นี่ติดเชื้อมาแล้วหกพันละ หกพันคนน่ะ ตาย สี่สิบ ห้าสิบ โอ้ยเผ็ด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 พี่น้องเอ้ย แซ่บแต่เผ็ดแต่แซ่บ
Kommer.
ฮะ เดี๋ยวก่อน วันนี้ฉันตำนิดเดียว ตำหลายกินคนเดียวก็เหลือหลาย ทับไม่หิวไหม แต่แซ่บพี่น้อง ก็เลยแซ่บมาก กินกินก็ผักแพรวผักแพรวยิ่งเผ็ดพริกก็ยิ่งเผ็ด อืม อร่อยเวอร์แวะ ทำคลิปพี่น้องเอ้ยกว่าที่ผ่านกดสี่พันชั่วโมงน่ะ ยากเนาะ ของฉันเหลือร้อยร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบห้าชั่วโมง อืม ฉันไม่ได้บางทีฉันตอบคลิปช้าน่ะฉันไปเปิดของช่องต่อของใน playlist ไว้ ไปเปิดช่องต่อของใน playlist อัดไว้ทั้งวัน ช่วยได้ได้พี่น้อง ขึ้นมาละ สิบกว่ายี่สิบสามสิบ ฉันเปิดสามเครื่องเลย คราวนี้ดูคลิปตัวเอง รำคาญรำคาญ <coughs> ดูคลิปตัวเองน่ะรำคาญแต่ว่า ข้อดีเนาะ เห็นจอร์ดน่ะสมัยที่จอร์ดตอนทำคลิปใหม่ๆตอนจอร์ดมันน้อยๆน่ะ กลับกันมาตอนนี้อืม คล้ายๆว่ามันเป็น ความจำเนาะ ถ้าเราถ่ายรูปมันก็ไม่ได้เป็นความจำที่ทำให้เรารู้สึกแบบดูแล้วรู้สึกดีเนาะ ดูก็เฉยๆใช่ไหมแต่นี่มันเป็นภาพวิดีโอ ก็ดูรู้สึกมีความสุขได้เห็นมันเห็นถ่ายจอดมันนี่น่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยให้เอาลงเนาะเล็กน้อยน่ะ เดี๋ยวลงไปกับปิดคอมเมนต์นี่ก็สงสารหมู่ที่มาดูให้เองด่านี่น่ะ ก็เลย มาที่นี่ก็ หุยซิส เดี๋ยวก่อน ฉันก็ช่วยพี่ช่วยน้องดันแล้วฉันไปเปิดช่วยเด้อทุกคน ฉันเหลือร้อยเจ็ดสิบห้า สี่พัน สี่พันชั่วโมงเนี่ย ยากยากเนาะ ยากกว่าที่จะใฝ่ฝันถึง แบบ มีอีเมลเนาะเขาบอกว่า เขาให้เวลาหนึ่งเดือนเพราะว่า ของฉันเดือนตุลาคือฉันจะหมด ครบหนึ่งปีไงพี่น้อง ให้เวลาหนึ่งเดือนถ้าฉันทำไม่ได้มันจิเขาจิตัดแต่ว่ายอดการติดตามของเองน่ะก็คือปกติ จะยอดวิวแล้วก็ยอดไลค์เองเขาก็ตัดออกนะเป็นโมฆะอย่างนี้นะ แค่เกิดจริงไม่จริงดอก เขาส่งอีเมลมา คราวนี้ฉันคิดว่าโอ้ ฉันเปิดดันโอ้ แล้วก็พี่แล้วก็เพื่อนเพื่อนช่วยหลายคนดอกเนี่ย น้องๆอะไรก็ช่วยดัน หมดเก่งเลยพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะฝากกดติดตามกดไลค์จะบอกกดไลค์แบบนี้นิ้วโป้งหัวไม่โป้ไม่ใช่นิ้วชี้
Nipple.
<laughs> นี่นิ้วโป้ กดไลค์
Like.
กดติดตาม ให้ช่องสาวโคราชไกลถิ่นเด้อเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจ้ะ
Bye.
ขอบคุณครับจอร์ดยกมือดูไหนจอร์ดลองสวัสดีทำท่าแบบ
Six.
ไหนทำงาม คนไทยเขาวัดดีกันยังไงลองทำให้ดูดูแม่สอนน่ะ
Pick up.
ทำยกมืองามวะเหมือนถัดมันทำน่ะ
Bye.
บ๊ายบาย